สวัสดีครับ ผมดร.อานิรุตหนูปลอด ที่ปรึกษา พื้นที่หงเจริญนะครับจากโครงการ SMATI มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับสำหรับพื้นที่หงเจริญนะครับเดิมเป็นพื้นที่ของสปก.นะครับแล้วก็มีการ แบ่งพื้นที่ให้กับภาคประชาชนนะครับได้ประกอบอาชีพได้ทำกินนะครับโดยแบ่งครัวเรือนละ5ไร่นะครับ ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยครับมันเป็นพื้นที่เสื่อมโทรมมาจากพื้นที่การปลูกปาล์มน้ำมันนะครับพืชที่ปลูกได้ในพื้นที่ส่วนใหญ่ จึงเป็นกล้วยซึ่งชาวบ้านเนี่ยนะครับประกอบอาชีพเกษตรกรรมและปลูกกล้วยเป็นส่วนใหญ่ดังนั้นเนี่ยนะครับ จึงมองว่าจุดนี้เป็นแหล่งที่จะผลิตกล้วยได้ส่วนหนึ่งของจังหวัดชุมพรดังนั้นโครงการนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็เลยมุ่งที่จะพัฒนายกระดับผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะในเรื่องของกล้วยหงเจริญนะครับให้เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมพรนะครับจนในที่สุดเนี่ยนะครับก็ได้มีการส่งเสริมมีการจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ผลิตกล้วยหงเจริญแล้วก็มีการแปรรูปนะครับดังนั้น สิ่งนี้นะครับจึงเลยเป็นการส่งเสริมให้กับชาวบ้านหรือประชาชนในพื้นที่ที่เป็นสมาชิกได้ประกอบอาชีพนี้นะครับ ดังนั้นในส่วนนี้ก็เลยได้เข้าไปทำการศึกษานะครับค้นพบว่าผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยนะครับสามารถสร้างมูลค่าให้กับชุมชนได้ จึงมีการส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยครับได้มีการแปรรูปไม่ว่าเป็นกล้วยตากแห้งกล้วยอบพลังงานแสงอาทิตย์หรือกล้วยฉาบนะครับแล้วก็ขายส่งในพื้นที่ตลาดนะครับในจังหวัดชุมพรรวมถึงต่างจังหวัดด้วย ดังนั้นในส่วนของโครงการนี้นะครับจึงเป็นสิ่งที่ดีที่จะช่วยส่งเสริมภาคประชาชนนะครับให้มีการประกอบอาชีพให้มีความมั่นคงเพื่อให้สอดคล้องกับความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกินอิ่มนอนอุ่น ทุนมี หนี้ลด เพื่อความมั่นคงของคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปนะครับขอบคุณครับ